ตารางการแข่งขันต่อไปของแมนยูทีมของเราจะเจอกับ Manchester City แล้วก็ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับโอ้โหปารีสต่อเลย งานหนักจริงๆส่วนเกมกับวัตฟอร์ดไม่น่าจะมีปัญหา ปัญหาอยู่ที่จะเจอกับอาร์เซนอลเป็นเกมต่อไปนี่สิ โอ้โหหนักจริงๆจังหวะนี้โฟเดนตบเข้ากลางมาโอ้ยเกือบ หมูหยองลาก อือหือเจอตัดได้ชิบหายแล้วลูกนี้ฮาแลนด์ซัดโอ้ย ซานโช ซานโชหาช่องอยู่ ออกมาด้านข้างลูกนี้แอนโทนีเลี้ยงมาคนเดียวแอนโทนีตบเข้ากลางมาโอ้ยช้า อุ้ยตัดบอลสวยซัดลูกนี้โอ้โหไปไหนวะ มาอีกครั้งหนึ่ง หมูหยองวิ่งมาแล้วหลุดมาแล้วหมูหยองยังไงโอ้โหช้า เอาจังหวะนี้งัดมาได้แมนซิตี้อาคูน่า ชิบหายแล้ว บอลเข้าทางอีกฟิลิป จ่ายออกด้านข้างมาอาวาเรสเล่นกับฟิลิปยิงลูกนี้โอ้โห โยกง่ายๆมา ที่บูโน่ สวยแก้เพกันสวย วิ่งเติมมาลูกนี้ของฮาคิมิหมูหยองแทงทะลุจ้องมาซิวาลูกนี้โอ้ย ต้องอย่างนี้ดิวะ มีโอกาสแล้วทำได้ ฮู้เหนื่อยจัดๆเจอกับแมนซิตี้เนี่ย อือหือ ออกด้านข้างมาที่โฟเดน โฟเดนเลี้ยงจี้ลูกนี้ฮาแลนด์วิ่งหาช่องยังยังไม่ให้เอ้ยเข้าบอลซี่โฟเดนโฟเดนมาลูกนี้ฮาแลนด์โอ้โหทำอะไรของเพื่อนเราเนี่ย โอ้โหปล่อยให้เขา ลากสบายเฉิบลูกนี้ เน้นๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือสิครับ ลูกเตะมุมลูกนี้หมูหยอง เปิดโค้งมาไม่ได้ลุ้นเลย เอาเก็บตกได้ดีดมาลูกนี้โอ้โห โอ้ยหมดเวลาครึ่งแรก เฮ้ยหาเล่น โรดี้แทงทะลุช่องมาโอ้ยเกือบ เคลียร์ทิ้งมาของ ลูดิเกอร์ เอาหมุงชงมาเข้ากลางเอาเวสมีความเร็วไอ้หมอนี่โฟเรนโอ้โห ยัง โอเค ได้ย้อนจังหวะนี้บูโน่มูยองวิ่งไปแอนโทนี แอนโทนีลากเลื้อยมา ตกกลางมาสวยบูโน่มูยองซัดโอ้โหซัดไปไหนวะ สวย ซานโชอือหือหนีได้แทงช่องนี้อุ้ยมูยอง ขึ้นมาก่อน ซิวา แอนโทนีโอ้โหเวลาติ ตั้งเกมของแมนซิตี้ ค่อยๆต่อบอลกันขึ้นมา อาคาดี้ มาให้ฟิลิป ออกด้านข้างมาตัดสวย ได้ย้อนจังหวะนี้แมนยูมูหยองลากมาคนเดียวลูกนี้ยังไงมีความเร็วตรงกลางมีตรงกลางมายิงโอ้โหไม่เข้า เหลือจะเชื่อไม่เข้าได้ไงวะอีกครั้งหนึ่งแปรติแอนโทนีโอ้ยช้า ย้อนของแมนซิตี้ชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ยจ้องนี้โฟเดนมีความเร็ว อุ้ยเสาสองเดอะบอยโอ้โห โอ้ อุ้ยเขาคมกว่าแฮะ ได้ย้อนลูกเดียวลูกนี้ เล่นสั้นลูกนี้ของซิตี้ ผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยโอ้โหแพ้โอ้ย เกมนี้อย่างน้อยเราก็ควรจะเสมอนะ เซ็งเลยหมูหยอง อืมเรตติ้ง แปดจุดศูนย์ มากันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเกมการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายเลกสอง แมนยูของเราก็ต้อนรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมง สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของแมนยู เทนฮากก็มาในระบบเก่งของเขา สี่สามสาม อืมกองหน้าเราก็มีแค่นี้ฮะ รู้สึกจะไม่คมเท่าไหร่ไอ้พวกนี้ ส่วนฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง ก็เก็บตัวทีเด็ดไว้เมสซี่กับ อืมมีมัวเซล่าเข้ามา ชิบหายละ มาโก้ร้อย จังหวะนี้ อือหือ ตอกส้นขึ้นมา ไงตาโวเร่ขึ้นมาก่อน ซันเชส โซแล้วโอ้ย โอ้สวย ไปแอนโทนี่วิ่งโอ้โหเบียดไม่สู้เลยว่ะ กายะ อืมเฮ้ยอันตราย โอเค ยังไงลูกนี้ น่ากลัวบอลกระชอกเข้าทางจังหวะนี้โอ้โหเคลียร์ โอ้เหนื่อยจัด เฮ้ยโอเค เอาเสียฟรีคิกลูกนี้ จังหวะฟรีคิก ของมาโก้ร้อยเฮ้ยอันตรายฮะ อย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวเอ้ยไม่ตัดแล้ว ซัดลูกนี้โอ้โห เฮ้ย โคตรคม อืมตัดบอลไม่ได้ฟาเบียนลุย ชิงกันสวยมาก็ร้อยให้เอ็มบัปเป้โอ้ยศูนย์สองสองศูนย์ มาก็ร้อยมาอีกแล้วโอ้โหอันตรายจริงอยู่กับคนนี้ชิบหายแล้วซัดโอ้โหเกือบ จังหวะนี้ได้ย้อน เอาหน่อยตั้งใจหน่อย เรียกบอลลูกนี้ยังไงหมูหยองลากกินตัวรอเพื่อนเติมส่ง โอ้โห เอาบอลเขาชอกเข้าทาง เปเชลูกนี้ชิบหายแล้ว เฮ้ยเอ็มบัปเป้โอ้ย เละ จังหวะนี้ ได้ย้อนเอาหน่อย ยังมีเวลา สวยแอนโทนีโอ้ยหยุดวิ่งทำไมสัตว์โอ้ เอาหน่อยโว้ยสวยหมูหยองหลุดมาโอ้ย อืมเนมาโคตรผิว ฟาบิลุยแทงทะลุช่องมาสวยตอกส้นลูกนี้หลุดมา โอ้ยเชฟเกมรับโคตรลุยเลย อืมมาอีกแล้ว จิบหายแล้ว โอ้ยวางจัดเรียบร้อย ห้าประตูเข้าไปแล้ว โอ้โหดูเชฟเกมรับยืนกันมั่วซั่วมากนัดนี้ เป็นอย่างนี้อีกแล้ว พอเกมสำคัญมักจะไม่นิ่งเท่าไหร่ฮะทีมเรา เอาหน่อยเฮือกสุดท้ายโอ้โหหมดเวลาแพ้ไปศูนย์ห้า เฮ้ยสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อหกโคตรเละ อืมเป็นการแพ้ที่เละที่สุดในแชมเปี้ยนลีกของมูยอง อืมไม่มีสถิติให้ดูอีกไอชิบหาย ตารางคะแนนตอนนี้เชลซีขึ้นนำเราแล้วแต่แข่งมากกว่าหนึ่งนัดโอ้โห แล้วที่สำคัญนัดต่อไปเราจะเจอกับอาร์เซนอลอีก ชิบหายแล้ว ลูกได้เสียเชลซีก็ดีกว่าสองลูก มา ที่บ้านของอาร์เซนอลนัดนี้ เกมนี้เรียกว่าสำคัญสุดๆ จับไม้จับมือกันซะหน่อย เออพี่ครับ ออนมือให้หน่อยนะ โอ้โหเชลซีมันฟอร์มร้อนแรงจริงๆ จังหวะนี้โอ้โห ชิกลากมาคนเดียวดื้อๆอือหือบางบอลรอเพื่อนเติม ยังไงตบเข้ากลางมา ปาเตลูกนี้หาช่องซัด นึกว่าเข้า สวยลงมาล้วงบอลซิลวา หมูหยองรอ เอาหน่อยซันโชตกเข้ากลางมาหมูหยองลูกนี้แทงทะลุจ้องมาตบเข้ากลางมาลูกนี้โอเค โอ้โห เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยบูโน่กอดใครอ่ะ โอ้โห กว่าจะยิงได้แต่ละลูก แกะเพชรมาได้ลูกนี้อือต่อบอลกันดี แทงทะลุช่องมาแอนโทนีรีบเกิน พาติกชิกอีกแล้ว ตบเข้ากลางมา หาช่องกันอยู่สมิโร อือยังได้อีกฮะ เดเคอาร์ สวย บูโน่เล่นกับแอนโทนี ออกหน้าข้างมา ไฮคิมี่ หาช่องโถกลางมาลูกนี้ บูโน่ซัดไกลดู เทียนี่ ขึ้นมาอย่างสูง เฮ้ยโอ้โห สวยหมูหยอง แทงทองนี้สวยซิวาเก็บบอลไว้ก่อนออกด้านข้างมาโอ้ เอาได้อยู่ ให้ซิวาลูกนี้โอ้โห สาดมาลูกนี้เอาเข้าทางแมนยูเอาช้าชิบหายแล้วเชฟเกมรับ อย่างไรอยู่โอเค เฮ้ย เฮ้ยวิ่งแซงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหโคตรคม จนได้พาติกชิก อืมยิงโคตรคมลูกนี้ หมายครั้งหนึ่งของอาร์เซนอล เจาะทางมาเลเซียเลยฮะ ชิกลงมาล้วงบอล ฝากมาที่เทียนี่ ลูกนี้เคซุสทะลุช่องมาโอ้โหสมิธโล โอ้ยพอโดนยิงแล้วเละเลยฮะ เกมรับเราเนี่ย เน้นเน้นลูกนี้สมิโล มาอีกครั้งของอาร์เซนอล โอ้โห เก็บบอลดีฮะพาติชิก มาอีกครั้งหนึ่งโอ้ย วารานเบิ้ลเร็วมาโอ้โหให้ใครวะทันไหมมูยอง จะแพ้อีกนัดหนึ่งเหรอเนี่ยชิบหายแล้ว ยังไง มูยองสวยที่มาลูกนี้ซานโช แทงต่อมาเวลติโอ้โหคนนิ่งเรียบร้อย ก็เรอา ยิงตีเสมอท้ายช่วงเวลาบาดเจ็บทดเวลาบาดเจ็บ อือหือนิ่งจัดจัดจังหวะนี้ เคลียร์บอลก็หมดเวลาเลยโอ้โหไม่พอสำหรับฝั่งเราอ่ะเสมอเนี่ยหนึ่งแต้ม โอเค อี พี นี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ว่าแมนยูของเราจะ เป็นแชมป์หรือเปล่าจะเป็นแชมป์ได้หรือเปล่าฤดูกาลนี้เจอกัน